คุณคุณน้องดำดูนะนี่สภาพดำนะคะ คุณน้องดูนี่หมอปูช่วยอีกแล้ว
มือดึง
แล้วมันคาอยู่ตรงปลายเองอ่ะ
มันเอาไม่ออก
ไม่งั้นก็ไปโรงพยาบาลดีกว่าสะกิดแล้วคาท่อทิ้งไว้เนี่ย
โอ้ยเจ็บมากกว่านี้อะลูก
เจ็บเจ็บ
เจ็บมากกว่านี้อดทนนะอดทนนะ อยู่ขน
เนี่ยเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะเนี่ยเดี๋ยวได้แปลงเพศนะบอกเลยไปคาคาไว้อย่างเงี้ย ได้แปลงเพศเลยนะ เอาไม่ออกเนี่ย
อดทนเอาลูกอดทนเอา มากกว่านี้ดำก็อดทนมาแล้วน่ะ ใช่สิตอนนั้นหนูสลบแม่ ครับครับ ครับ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 
ตอนนั้นน่ะสลบทำอะไรก็ทำใช่ไหม
ตอนนั้นสลบมา
ตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้มันไม่ใช่นะ
ตอนนี้ฤทธิ์เดชเยอะแยะเลยเนี่ย
เออ อ่าฤทธิ์เยอะด้วยค่ะ
ขนาดเอาเอา